สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ ในวันนี้เราจะมาเรียนในวิชาสุขศึกษานะครับ โดยครูผู้สอนคุณครูชวลิตชัยขาวนะครับ เด็กๆพร้อมจะเรียนกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาการเรียนรู้นะครับ คุณครูอยากจะให้นักเรียนนะครับ เตรียมหนังสือสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ซึ่งหน้าตาของหนังสือก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่เราเห็นอยู่บนสไลด์ที่หน้าปกนะครับ ให้นักเรียนทุกคนได้เตรียมหนังสือเอาไว้นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของการเรียนในถัดไปนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับ เนื้อหาสาระที่เราจะเรียนกันในหน่วยที่หนึ่งนะครับ ก็คือหนึ่งนี่เลยนะครับ ตอนนี้ ความหมายและอวัยวะที่สำคัญของระบบย่อยอาหารนะครับ ต่อมา สอง การทำงานของระบบย่อยอาหารนะครับ สาม ความสำคัญของระบบย่อยอาหาร สี่ วิธีการดูแลระบบย่อยอาหารให้ทำงานตามปกตินะครับ ห้า ความหมายและอวัยวะที่สำคัญของระบบขับถ่ายปัสสาวะ หก การทำงานของระบบขับถ่ายปัสสาวะ เจ็ด ความสำคัญของระบบขับถ่ายปัสสาวะ และ แปด วิธีการดูแลระบบขับถ่ายปัสสาวะให้ทำงานตามปกติ เราจะเห็นว่าหัวข้อที่เราเรียนนะครับ เนื้อหาสาระจะมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถึงแปดหัวข้อนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเรียนกันสองหัวข้อแรกก่อนนะครับ ก็คือความหมายและการทำงานของระบบย่อยอาหารนะครับ ระบบย่อยอาหารนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันในเรื่องของความหมายและอวัยวะที่สำคัญของระบบย่อยอาหาร รวมไปถึงการทำงานของระบบย่อยอาหารนะครับ ซึ่งเป็นหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้ หัวข้อที่หนึ่งนะครับ ความหมายและอวัยวะที่สำคัญของระบบย่อยอาหารนะครับ ความหมายของระบบย่อยอาหารหรือระบบทางเดินอาหารนะครับ หมายถึงอะไร หมายถึงกระบวนการแปรสภาพอาหารให้มีขนาดเล็กลง เพื่อการดูดซึมเข้าสู่เซลล์นะครับ เรียกง่ายๆว่ากระบวนการย่อยอาหารนะครับ ก็คือกระบวนการแปรสภาพอาหารที่เราทานเข้าไปนะครับ ให้กลายเป็นสารอาหาร เพื่อที่ร่างกายเราจะดูดซึมเอาไปใช้นะครับ อย่างเช่น อาหารที่เราทานเข้าไป เช่น พวกข้าว ขนมปังนะครับ เมื่อเราทานเข้าไปแล้วเนี่ย กระบวนการเนี่ยหรือว่าระบบย่อยอาหารเนี่ยมันจะแปรสภาพจากข้าวขนมปังเนี่ยกลายเป็นคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตร่างกายก็จะดูดซึมเอาไปใช้นะครับ ในชีวิตประจำวันในการทำกิจกรรมต่างๆ หรือ ไข่ นม เนื้อสัตว์นะครับ เราทานเข้าไปเนี่ยสภาพของมันคืออาหาร อาหารไข่ต้ม นมกล่องนะครับ ปิ้งย่าง หมูย่าง ที่เราทานเข้าไปเนี่ยมันเป็นอาหาร แต่พอเข้าสู่ระบบย่อยอาหารแล้วเนี่ย ระบบย่อยมันไปแปรสภาพไข่นะครับ นม เนื้อสัตว์ ให้กลายเป็นโปรตีน ซึ่งร่างกายจะดูดซึมโปรตีนตัวนี้เข้าไปใช้ นะครับ ในการเจริญเติบโตของเรา ในการเจริญชีวิตประจำวันของเรานะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการหรือว่าระบบย่อยอาหารเนี่ยมันมีความสำคัญต่อเรามากนะครับ ในเรื่องของการเจริญเติบโตและใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ จากความหมายของระบบย่อยอาหารนะครับ เรามาสู่ อวัยวะที่สำคัญในระบบย่อยอาหารนะครับ อวัยวะที่สำคัญในระบบย่อยอาหารมีอะไรบ้างนะครับ ทุกคนดูพร้อมกันไปเลยนะครับ หนึ่ง ตัวนี้นะครับคือฟัน นะครับ สอง หลอดอาหาร สาม นะครับ กระเพาะอาหาร สี่ ตับนะครับ ห้า ลำไส้เล็ก หก ลำไส้ใหญ่นะครับ และ เจ็ด ทวารหนัก เจ็ด อวัยวะนี้นะครับทำหน้าที่ ของมันนะครับในตัวมันเอง ซึ่งเมื่อมันมีความสัมพันธ์กันในเจ็ดอวัยวะก็ทำให้เกิดเป็นระบบย่อยอาหารขึ้นมานั่นเองนะครับ อวัยวะทุกอวัยวะย่อมมีหน้าที่ของตนเองนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูตั้งแต่ตัวที่หนึ่งกันเลยนะครับ คือฟัน ฟันทำหน้าที่ในการบดเคี้ยวอาหารนะครับ ฟันจะบดเคี้ยวอาหารสังเกตได้เลยนะครับ ว่ามันจะกัดบดเคี้ยวที่เราเคี้ยวกันเนี่ยนะครับทำให้ อาหารชิ้น ใหญ่กลายเป็นชิ้นเล็กนะครับ ให้มันเล็กลง นะครับ เมื่อมันเล็กลงแล้วในช่องปากเราก็ยังมีลิ้นกับน้ำลายนะครับ ที่จะคอยคลุกเคล้าอาหาร นะครับ ในการย่อย ซึ่งน้ำลายเนี่ยจะเป็น น้ำย่อยชนิดหนึ่งนะครับ ที่มันอยู่ในปากเราเป็นน้ำย่อยนะครับ น้ำลายเนี่ยซึ่งมันจะย่อยพวกแป้งนะครับ แป้งคืออะไรแป้งก็เช่นพวกขนมปังหรือข้าวนะครับ เพราะนั้นเวลาเรากินขนมปังหรือข้าวเนี่ยหรือเราอมทิ้งไว้เนี่ยน้ำลายเนี่ยมันจะไปช่วยย่อยแป้งนะครับ ย่อยข้าวย่อยขนมปังพวกนี้ ทำให้เรารู้สึกว่ามันจะมีรสหวานนะครับ เพราะนั้นเริ่มต้นจากปากเราเลยนะครับ ตั้งแต่ฟันนะครับ แล้วก็น้ำลายนะครับ ต่อมา อวัยวะที่สองนะครับ หลอดอาหาร หลอดอาหารทำหน้าที่อะไร หลอดอาหารจะเป็นแค่เพียงทางผ่านของอาหารนะครับ เป็นเพียงทางผ่านของอาหารที่ถูกบดเคี้ยวจากฟันจากปากนะครับ แล้วกลืนลงสู่ลงกระเพาะอาหารนะครับ กลืนลงไปสู่กระเพาะอาหารนะครับ เพราะนั้นหลอดอาหารเป็นแค่เพียงทางผ่านนะครับ เราจะเห็นในรูปนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ พอเคี้ยวกินเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสีแป๊บนึงนะครับ ให้เห็นชัดขึ้น สีเหลืองละกันตัดกับสีแดงนะครับ ตรงนี้คือปากนะครับ ช่องปากพอเราทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะกลืนอาหารลงมาครับยังหลอดอาหาร ซึ่งหลอดอาหารทำหน้าที่เป็นทางผ่าน ลงมาสู่กระเพาะตรงนี้นะครับ นี่ตรงหมายเลขสามนี่ครับ ผ่านลงมา นี่คือการกลืนนะครับ มันก็จะเป็นแค่เพียงทางผ่านเป็นท่อที่นำส่งลงมาอย่างกระเพาะอาหารเท่านั้นนะครับ แนะนำนิดนึงนะครับ หลายคนอาจจะถามว่าอ้าวมันมีหลอดลมด้วยนะครับ หลอดลมจะอยู่ด้านหน้าเหมือนกันครับ อยู่ในคอเหมือนกันครับ บริเวณคอตรงนี้เหมือนกัน นะครับ เส้นสีเขียว แต่หลอดลมเนี่ยมันจะอยู่ในด้านหน้าครับ ตรงนี้ นะครับ มันจะไม่อยู่ด้านหลัง นะครับ แล้วทำไมเรากลืนอาหารลงไปแล้วมันไม่เข้าหลอดลมอ่ะ เออ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีนิดนึง นะครับ เป็นสีฟ้านะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ มันจะมีลักษณะของกระดูกแผ่น ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงคอนะครับ เวลาเราหายใจปกตินะครับ แผ่นนี้มันจะมาปิดที่หลอด อาหารตรงนี้นะครับ ปิดด้านหลังนะครับ พอเราหายใจออกจมูกออกปากได้นะครับ แต่พอเวลาเราทานอาหาร ไอกระดูกแผ่นนี้นะครับ มันก็จะมาปิดที่หลอดลม พอปิดที่หลอดลมปุ๊บ หลอดอาหารก็จะเปิดออก เราก็จะกลืนมันลงไป เพราะนั้นเราสังเกตนะครับ เวลาเรา กลืนอาหารนะครับ เราจะกั้นหายใจ เราจะหยุดหายใจแป๊บนึงขณะที่เรากลืน ไม่มีใครที่กลืนพร้อมหายใจออกได้นะครับ ลองสังเกตดู เพราะว่ากระดูกตัวนี้มันจะมาปิดที่หลอดลม ทำให้หลอดอาหารเนี่ยไหลลงสู่หลอดอาหารได้นะครับ เพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นทริคที่ว่าคนโบราณบอกว่า ห้ามคุยห้ามพูดเวลาทานข้าว เพราะอะไร เพราะว่าตอนที่เรากินข้าวนะครับ หรือเราทานข้าวกันอยู่เนี่ย ในอาอาหารเนี่ยมันจะอยู่ในปากของเรา ซึ่งมันจะอยู่บริเวณตรงนี้ ซึ่งถ้าเกิดใครพูดใครคุยเนี่ย เศษอาหารอาจจะหล่นตกมาในคอนะครับ มาในหลอดลมนะครับ ทำให้หายใจไม่ออก ทำให้เกิดการสำลัก เพราะนั้นไม่ควรพูดหรือคุยเวลากินข้าวนั่นเองนะครับ นะต้องกินให้หมดปากก่อนแล้วถึงพูดคุยกันได้นะ อันนี้เป็น เกร็ดความรู้ที่บอกให้ละกันนะครับ ภายนอกนอกหนังสือแล้วกันนะครับ อ่าต่อไปนะครับ ดูอวัยวะที่สามนะครับ ก็คือกระเพาะอาหารตัวนี้ กระเพาะอาหารนะครับ จะทำหน้าที่ในการ รับอาหารจากหลอดอาหารเห็นไหมมันรอรับอาหารแล้วพออาหารตกลงมาถึงกระเพาะเนี่ยกระเพาะจะเป็นถุงเล็กๆคอยเก็บอาหารที่ถูกบดเคี้ยวมาแล้ว นะครับอาหารก็จะถูกตกลงมาในกระเพาะกระเพาะก็จะทำหน้าที่ในการย่อยอาหารโดยการหลั่งน้ำย่อยออกมานะครับน้ำย่อยจะถูกหลั่งออกมาหลั่งมาในกระเพาะอาหารเพื่อย่อยอาหารต่างๆที่เรากินเข้าไปให้กลายเป็นสารอาหารนั่นเองนะครับ อ่าต่อไปตัวที่สี่ตัวที่สี่คือ ตับนะครับตับทำหน้าที่อะไร ตับทำหน้าที่ในการสร้างน้ำย่อยเก็บไว้ในถุงน้ำดี นะครับหรือเรียกง่ายๆว่าน้ำย่อยตัวนี้ก็คือสร้างน้ำดีออกมานะครับ สร้างน้ำดีออกมาทำไมน้ำดีเนี่ยจะทำหน้าที่ในการช่วยย่อยนะครับซึ่งน้ำดีเนี่ยมันจะไปย่อยไขมันนะครับ น้ำดีเนี่ยจะย่อยไขมันให้ไขมันเนี่ยมันมีขนาดเล็กลงเพราะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นไขมันที่เราทานเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ ตัวไขมันเนี่ยกลายเป็นไขมันที่เล็กลงย่อยให้มันเล็กลงทำให้ดูดซึมหรือนำไปใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับโดยถุงน้ำดีนะครับน้ำดีจะเป็นน้ำย่อยที่ถูกสร้างมาโดยตับนั่นเอง นะครับต่อไปนะครับ อวัยวะที่ห้าคือลำไส้เล็กนะครับลำไส้เล็กจะเห็นว่ามันจะทำหน้าที่การย่อยอาหารและดูดซึมนะครับดูดซึมสารอาหารและน้ำเพื่อนำไปใช้ในการเจริญเติบโตของร่างกายเพราะฉะนั้นลำไส้เล็กเนี่ยเป็นส่วนสำคัญก็คือมันจะทำหน้าที่ในการดูดซึมสารอาหารต่างๆนะครับและย่อย อาหารด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสารอาหารจากที่เรากินเข้าไปเนี่ยเมื่อถูกย่อยแล้วเนี่ยตัวลำไส้เล็กจะเป็นตัวที่ ดูดซึมสารอาหารต่างๆไปให้ร่างกายเราใช้ช่วยในการเจริญเติบโตต่างๆต้องการโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเนี่ยลำไส้เล็กจะเป็นตัวดูดซึมไปนะครับ ต่อมา ลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่ทำหน้าที่อะไรลำไส้ใหญ่จะทำหน้าที่ในการดูดซึมน้ำและเกลือแร่ออกจากกากอาหาร และขับเมือกออกมาหล่อลื่นให้กากอาหารที่แข็งเคลื่อนที่ผ่านไปสู่ปลายลำไส้ใหญ่ซึ่งเป็นส่วนที่สะสมอุจจาระนั่นเอง นะครับเราจะเห็นว่าลำไส้ใหญ่เนี่ย มันไม่มีหน้าที่ในการย่อยอาหารละ นะครับ ลำไส้ใหญ่เนี่ยจะทำหน้าที่แค่ดูดซึมน้ำและเกลือแร่ออกจากกากอาหารนะครับ พอดูดซึมออกมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือกากอาหารกากอาหารก็จะเดินทางตามลำไส้ใหญ่เนี่ยครับไปเรื่อยๆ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 นะครับจนมาเก็บไว้ที่ ปลายลำไส้ใหญ่ปลายลำไส้ใหญ่ก็คือเจ้าอวัยวะที่เจ็ดนี่เองก็คือทวารหนัก นะครับซึ่งเป็นทางออกของ อุจจาระของเรานั่นเองอุจจาระก็มาจากไหนอุจจาระก็มาจากอาหารที่เราทานนี่แหละครับ ครับเมื่อมันถูกย่อยแล้วมันจะเหลือกากอาหารก็กลายเป็นอุจจาระ เพราะฉะนั้นเจ็ดตัวนี้นะครับเจ็ดอวัยวะนี้จะทำหน้าที่ร่วมกันเป็นระบบ ย่อยอาหารนั่นเอง นะครับ อันนี้เป็นหน้าที่ของอวัยวะต่างๆซึ่งเดี๋ยวเราจะดูต่อไปนะครับการทำงานของระบบย่อยอาหารมันทำยังไง จากอวัยวะที่สำคัญนะครับ เราจะก้าวมาสู่การทำงานของระบบย่อยอาหารนะครับ อวัยวะที่สำคัญเนี่ยเราจะเห็นว่าอวัยวะแต่ละอวัยวะนะครับ มีหน้าที่ในการทำงานของตัวมันเองนะครับ แต่เมื่อมันทำงานร่วมกันแล้วมันจึงเกิดเป็นระบบ เพราะฉะนั้นการทำงานของระบบย่อยอาหารเนี่ยมันก็คือการทำงานร่วมกันของอวัยวะที่สำคัญนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าการทำงานของระบบย่อยอาหารเนี่ย มันจะทำงานอย่างไร นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับเขาบอกว่าการทำงานของระบบย่อยอาหารเนี่ย อาหารข้อหนึ่งนี่เลยนะครับ อาหารจะถูกย่อยที่ปากเห็นไหมครับ ถูกย่อยที่ปากโดยการเคี้ยว นะครับ และมีน้ำลายออกมาช่วยย่อย เพราะนั้น จากที่เราเรียนไปนะครับ บริเวณช่องปากตัวนี้อวัยวะที่ทำหน้าที่ในการย่อยก็คือฟันนั่นเอง เพราะนั้น ปากโดยการเคี้ยวนี่นะครับ ถูกย่อยเนี่ยครับ ถูกย่อยที่ปากโดยการเคี้ยวนั่นหมายถึงว่าอวัยวะนั้นคือฟันนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มต้นจากการเคี้ยวในช่องปากก็คือฟันนะครับ และก็มีน้ำลายมาช่วยย่อย ซึ่งน้ำลายในช่วยย่อยเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่ครูบอกไปแล้วนะ ว่าน้ำลายมันจะย่อยแป้งให้กลายเป็นน้ำตาล พวกขนมปังนะครับ หรือว่า ข้าวนะครับ มันจะถูกย่อยนะครับ แป้งพวกนี้จะถูกย่อยกลายเป็นน้ำตาลนะครับ มันก็เลยอาจจะมีรสชาติหวาน อาจจะทำให้เด็กๆเนี่ยชอบอมข้าวก็ได้นะครับ อาจจะเป็นสาเหตุที่เด็กๆเนี่ยชอบอมข้าว เพราะว่าข้าวเนี่ยมาถูกน้ำลายแล้วมันจะมีรสชาติหวานนะครับ เพราะมันถูกแปะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นจากช่องปากนะครับ เห็นไหมฟันเราเคี้ยวเสร็จแล้ว ข้อสองบอกว่า อาหารถูกกลืนลงสู่กระเพาะอาหาร และถูกย่อยโดยน้ำย่อย นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าเมื่อปากเราเนี่ยฟันเราเคี้ยวเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะถูกกลืน เห็นไหมครับ ถูกกลืนลงมาผ่านหลอดอาหาร เห็นไหมครับ ถ้าเราจำภาพจากสไลด์ที่แล้วได้ เห็นไหม ตรงนี้คือ หลอดอาหาร เห็นไหมครับ ถูกกลืนผ่านหลอดอาหารลงไปสู่ กระเพาะอาหารนั่นเอง ซึ่งกระเพาะอาหารเนี่ยมันจะเป็นถุง เป็นถุงถุงกล้ามเนื้อนะครับ เป็นถุงกล้ามเนื้ออาหารเนี่ยตกเข้าไปในกระเพาะแล้วเนี่ย ที่กระเพาะเราเนี่ยกระเพาะอาหารเราเนี่ยก็จะปล่อยน้ำย่อยออกมา หลั่งน้ำย่อยออกมานะครับ หลั่งมาย่อยอาหารที่เรากินเข้าไปให้กลายเป็นสารอาหารนั่นเอง เห็นไหมครับ เห็นไหมจากปากลงมาสู่กระเพาะอาหาร นะครับ ต่อมาข้อที่สามบอกว่า อาหารส่งไปยังลำไส้เล็ก เห็นไหมครับ และถูกย่อยโดยน้ำย่อย นะครับ สารอาหาร ที่ผ่านการย่อยแล้วจะถูกดูดซึม เห็นไหมครับ ถูกดูดซึมผ่านผนังลำไส้เล็ก นะครับ เพื่อไปใช้ในการเจริญเติบโตของร่างกาย นั่นหมายความว่าอะไรครับ แสดงว่าลำไส้เล็กของเราเนี่ยจะทำหน้าที่ในการย่อยอาหารด้วย และยังทำหน้าที่ในการดูดซึมสารอาหารอีกต่างหาก นั้นลำไส้เล็กเนี่ยทำหน้าที่ถึงสองอย่างเลยนะครับ ทั้งย่อยและดูดซึม แต่กระเพาะอาหารจะทำหน้าที่ในการย่อยเป็นหลักนะครับ เห็นไหมครับ อ่าพอถูกย่อยแล้วดูดซึมแล้วร่างกายนำไปใช้แล้ว นะครับสิ่งที่คงเหลืออยู่ก็คืออะไรจากลำไส้เล็ก สิ่งที่คงเหลืออยู่ก็คือกากอาหารนะครับ กากอาหารนะครับจะถูกขับเคลื่อนไปยังลำไส้ใหญ่เห็นไหมครับลำไส้เล็กก็จะส่งเข้าสู่ลำไส้ใหญ่มาทางนี้ อันนี้เลย นะครับ ส่งมาที่ลำไส้ใหญ่นะครับ เพื่อให้ลำไส้ใหญ่เนี่ยดูดซึมวิตามินและแร่ธาตุเข้าสู่ร่างกายนะครับดูดซึมวิตามินแร่ธาตุและน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นในลำไส้ใหญ่ของพวกเราเนี่ยนะครับมันจะมีแต่กากอาหารละ เห็นไหมครับในลำไส้ใหญ่ตรงนี้ ที่ครูลากเส้นอยู่เนี่ยครับตรงนี้คือลำไส้ลำไส้ใหญ่ นะครับ เมื่อลำไส้ใหญ่ดูดซึมน้ำวิตามินแร่ธาตุเข้าสู่ร่างกายแล้วกากอาหารส่วนที่เหลือจะถูกขับนะครับผ่านออกทางระบบ นะครับขับถ่ายออกมาตรงนี้ก็คือบริเวณตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็น เขาเรียกว่าบริเวณทวารหนักนะครับหรือปลายลำไส้ใหญ่นะครับมันก็จะถูกกากเก็บเอาไว้เมื่อกากอาหารมีจำนวนที่มันมากนะครับมีจำนวนที่มันเยอะ พอมีจำนวนที่มันเยอะแล้วเกิดอะไรขึ้น นะครับร่างกายมันจะสั่งการไปหาสมองบอกว่า สมองสมองตอนนี้ กากอาหารเนี่ยมันเต็มลำไส้ใหญ่แล้ว นะครับถึงเวลาต้องขับออกมาแล้วเพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บ คนเราก็จะไปขับอุจจาระตรงนี้ออกมาก็คือกากอาหารนั่นเองซึ่งมันเป็น อุจจาระนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือการทำงานของระบบย่อยอาหารนะครับ เป็นไงครับ วันนี้แค่การทำงานนะครับของระบบย่อยอาหาร นะครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับในชั่วโมงถัดไปนะครับเรื่องของความสำคัญและการดูแลรักษาของระบบย่อยอาหาร ขอบคุณครับ